ข่าวเด็ด789 โยธินต่อ3ปอนด์บูนาวาเอกโปรโมเตอร์วิทยาเพชรสี่หมื่นเผยได้ประสานไปทางโปรโมเตอร์สมหมายสกุลเมตตาเรียบร้อยแล้ว พร้อมทั้งขอโยธิน FA Group ข้ามศึกมาดวลกับนาวาเอกศิษย์เชฟบุญธรรมเป็นคู่เอกนำรายการศึกเชฟบุญธรรม วันพุธที่ 6 ตุลาคมนี้ณเวทีมวยลุมพินี พร้อมขอบคุณโปรโมเตอร์สมหมายที่มอบโยธินมาสร้างสีสันให้ในครั้งนี้ มั่นใจมวยคู่นี้มันแน่ โดยตนเองออกพิกัดน้ำหนักไว้ที่ 124 ต่อ 127 ปอนด์เป็นพิกัดกลาง และเชื่อว่าได้เสียแน่นอน ช่อฟ้าบุกลังด่วนแบทแมน ช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยบุกลังด่วนไอ้แบทแมนเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุข โดยเป็นการโคจรมาพบกันครั้งแรก ชกกันในพิกัด 134 ปอนด์ศึก muaythai 7สีวันอาทิตย์ที่ 3 ตุลาคม ณ เวทีมวย7สี แฟนมวยชอบใครเชียร์ใคร ชาโดย้ายซบสิงห์มาวิน ชาโดสวนอาหารปีกไม้ย้ายซบค่ายมวยสิงห์มาวินของเซียนหนึ่งทัชนนท์เป็นที่เรียบร้อย โดยการประสานงานของมิสเตอร์ป๋องสำหรับชาโดนักชกวัย 21 ปี จากอำเภอเมืองจังหวัดตาก เตรียมเก็บเสื้อผ้าเข้าค่ายสัปดาห์นี้ ด้านเซียนหนึ่งเผยพร้อมผลักดันเต็มที่ มวยรุ่นใหญ่แบบนี้ปรับแต่งอีกหน่อยโกอินเตอร์ได้สบาย ฝากแฟนมวยติดตามผลงานด้วย นักเลงสู่นักมวย ปรากฏการณ์ใหม่ muaythai นักโทษชายพ้นโทษออกมาขอขึ้นชกมวยตามกติกา พร้อมนำเงินมอบให้การกุศล เตรียมพบกับกาลครั้งหนึ่งไฟท์บายสิงห์มาวิน ชกกติกา muaythai 3 ยก ผู้เข้าร่วมรายการทั้งหมด 8 คน ได้แก่ 1. ฉุยใต้ 2. เสือดุสิต 3. เมงปากดำ 4. สวัยใจร้าย 5. มดเอ็กบางแค 6. เอ็มพาราไดซ์ 7. แอลโอโรส 8. เอสลมเก้าศึกแห่งศักดิ์ศรีชกจริงเจ็บจริงแบบน็อกเอาท์แพ้คัดออก และไม่มีการชั่งน้ำหนัก ชิงเงินรางวัลรวมกว่า 1 ล้านบาท พร้อมมอบเงินให้การกุศล โดยจะมีการนัดเซ็นสัญญา ชี้แจงรายละเอียดและกติกาต่างๆ ที่ค่ายมวยสิงห์มาวินเร็วๆนี้ ไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารในวงการมวยง่ายๆ เพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อน เพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน